สวัสดีพะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องใส ใสสตอรี่เนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้ามาเราก็มาเบิ่ง ลูกลูกของเราเป็นจั่งใดแหน่ อืม เขาก็อยากออกคอก เขาเคยออกเนาะ เขามีหม้องออกแล้วนะ นอน นอนไปก่อน เดี๋ยวจั่งค่อยออกไป อีกสักครู่ อีกสักครู่สิพาออกไปดอก ส่วนทองกินเราก็ท้องแล้วเนาะ คิดว่าท้องแล้วล่ะ ทองกิน เป็นหยังน้อ เลาอยากออกคอก แต่ว่าขมิ้นนี่ติ เขาบ่เบิ่งเขาจักเที่ยหลาย แต่กี้เขา เวลาเขาขึ้นมาเบิ่งให้เขา แต่ตอนนี้ก็รอเบิ่งมันขึ้นคักคักก่อน ขึ้นแต่ลูกสองเดือนพู้น มาพากันเบิ่ง จนว่านี่เข้าลูกลูกจนว่า เจ็ดเดือนแปดเดือน หกเจ็ดเดือนแล้วลูกอะ ยังบ่มีวี่แววอยู่ มื้อวานมี มื้อวา มื้อวานนี่รู้สึกว่าสิ สิมีน้ำ น้ำไหลออกมาอยู่ มาเบิ่งพี่น้อง ผักเราหญ้าเรา หญ้าให้งัวกับผัก ปลูกผสมประเสกัน แต่สายยางนี่ติที่ทับ สายยางสายน้ำนี่ทับเลา อืม อืม งามเป็นหัวบ่บุ งามบ่เป็นหัว บ่ทันได้เบิ่งจักเที่ย งามหลายก็เลย เป็นหัวให้บ่ซั้นเดะ แนวงามบ่เป็นหัวเฮ็ดจั่งใด เพิ่นว่าแต่ยอดก็แกงได้คือกัน หญ้าก็งามพอหญ้า ปลูกผสมประสานไป เพื่อได้กิน ก็ได้กินอยู่เดะล่ะ มันกำลังเป็นรากออกมา ได้จับเป็นหน่วยบ่ ลองเบิ่ง <coughs> ผู้ใดอยากทูนเด้อ ทูนหวานนี่ งามคักงามแน่ ทูนหวานเอาไปแกง เคยคิดอยากแต่ของเพิ่น ของเจ้าของมีก็บ่อยากดอก ซะ มีซะแท้ก็เลย อือ มีซะแท้ก็บ่อยาก สิพาหมุนป่าหมุนดง ขุดหัวนี่ไว้ ขุดหัว อั่น กระเจียวหวานไว้ ตากแห้ง ถ้าปลูกใหม่ มันหลายมันบ่ค่อยเป็นดอก ขุด ขุดขึ้นไว้หมดนั่นน่ะ ผักหวานเฮาคลุมด้วยต้นอิหยังหลายมันก็สิบ่เป็นให้ผักหวานก็เด้ มันสิบ่งามให้ อื้อ ผักหวาน หมู่เพิ่นปลูกได้ต้นบักใหญ่คัก เดี๋ยวสิมาถาง ต้นก็โตนลงอยู่ อืม เอาต้นนี้ออกมันก็โตนลง พอได้เอาเวลาเอาลงแล้วล่ะ ขอโทษขออภัยเด้อ พากันพาแหยะพาเข้ามาทั่วทีปทั่วแดน ต้นใดบ่เป็นเราตัดถิ้มอย่างเดียวเลย ลองบ่เป็นหน่วยเบิ่งดู เจ้าโดนตัดถิ้มแน่นอน เพราะว่ามันรก มันก็ต้องเอาลง เอาออกเอาลงไว้ โอ้ นี่เด้หน่วยหนึ่ง <laughs> ห้อยตกต้นอยู่นี่เด้ มันก็ต้นนะ ว่าอยู่มันอยู่ต้นมะเขียบ เอ้า มันนั่นแก่แท้ มะเขียบก็ได้ มันได้กินแท้มะเขียบ เอาออกหมดละดึงออกมา มันรก ตัวนี้ยังสิได้ขึ้นใหม่แหน่ <coughs> ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ ลืม ลืมไปถ่ายหมาก ลืมไปถ่ายหมาก ในที่สุดเราก็ได้หมากโตนบักหลาย เก็บลงมาไว้ ผู้ใดมีไก่มีหยังอยากแกงหมากกะโตนก็มาเอาเด้อจ้าเด้อ หลายคักหลายแหน่ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย